โอ้ยละนอ แล้วฟ้าเอ้ย ฟ้าฮ้องโยน คิดรู้ตนจารย์ซาโง่ บ่ฮู้หอยหมอ ฮู้ตั้งแต่นะโม บวชมาตั้งแต่น้อย เอ้ย จนเฒ่า แก่สลา เอ้ย จนเฒ่า แก่สลา จารย์ซาเอ้ย น้อง แล้วบัดนี้ฉันจะจาตามเรื่องโบราณตั้งแต่เก่า เว้าแต่กกแต่เค้า คนเฒ่าดอกเพิ่นจา หากบ่เห็นด้วยตา เป็นแต่บุพเพเว้าของเฮาเด้อพ่อใหญ่ ผิดก็ขออภัย เว้าพอหัวซื่นบ้าง ตั้งให้ดอกม่วนใจ ตั้งแต่ก่อนเพิ่นว่าไว้ จารย์ซาโง่ลงแถว บ่ฮู้แนวของเฮ็ดบ่อนทางฮูเข้า แนวบ่จักของเข้าของเฮา บ่อนฮู้แย่ บวชแต่น้อยจนแก่ ฮู้แต่ของพระเจ้า ตอนเข้าสวดมนต์ บ่เคยวนนาใต้ ฮูปลาไหลบ่อนน้ำแซ่ บวชกะบวชจนแก่ ฮู้แต่ของเพิ่นเว้า ยามเข้าดอกทั้งปวง บ่ฮู้ดงดอนไม้ บ่ฮู้ไถ บ่ฮู้คาด ฮู้แต่ของนักปราชญ์ ฮู้แต่ธรรมพระเจ้า แลงเศร้าลดเบื่อแฮง สิกมาเอาเมียแพง บ่ฮู้กินบ่ฮู้เล่น เห็นฮูกะบ่แง นอนนำเมีย ปานเพิ่นนอนนำแม่ ฮอดบ่กอดบ่เกี่ยว ดอกคือบ้านดอกหมู่เขา เวลาเฮ็ดนั่นเจ้าเพิ่นเฮ็ดแต่ใส่บือ เมียซี้มือว่าให้เฮ็ดงามคานาไต จารย์กะว่าไม่ใช่ อย่าตั๋วเฮาอย่าเว้าหลอก บอกจังใดกะแล้ว จารย์นั่นบ่เชื่อไผ เมียกะได้ออกเหลี่ยมเพทุบาย ไปบอกยายเฮือนเหนือแม่ใหญ่โตให้ลาวฮู้ ทางแม่เฒ่ากะพัดนั่งปาของให้จารย์ดู ตอนเฝ้าไฟหม้อข้าวเลยบ่เอาทางล่าง จารย์เหลียวเห็นกะเลยต่างว่าแม่เฒ่านั่นเจ้าสิตายแท้ดอกบ่ยัง เป็นบาดเหลือกำลัง เป็นแต่ดนจนแหล่ แลดูเป็นจุ่มกุม จนว่าขนปงหุ่ม จารย์กะเต้นดอกแล่นหนี ในตอนนี้เช้าตู่ตะวันแดง จารย์ไปหาเมียแพง กล่าวจาดอมเจ้า จารย์เลยจาเทิงเศร้า สีหน้าเหงาเอิ้นเข้าใส่ น้ำตาไหลอาบแก้ม จาเว้าดอกต่อเมีย เว้าซ้ำซักซ้ำเสีย ย้านบ่กายเดือนเก้า ถ้าบ่เซามรณาต เป็นบาดใหญ่เอากระดักกระดอ บ่เคยพ้อกะซ่างเป็น บาดอีหยังเมียเว้าเล่น บาดไผใหญ่จนขนแซม เจ้าไปแนมเหลียวเห็นอยู่ไสเมียเว้า ทางฝ่ายผัวกะว่าบาดแม่เฒ่าของเฮาเป็นบักใหญ่ จนว่าสองหิมไข่แดงอยู่ในสุมซ้ำ ดำแหล่ผัดพองแดง บ่ได้แปลงหาเว้า จารย์ซาตาจนตี เมียกะเลยว่า หือ นั่นละหีมันน่ะเป็นจังซั่น ฮูเข้าให้จื่อเอา ของแนวกินนั่นละเจ้ามีกลิ่นเน่าตีแถลงเป็นสีแดงแก้มดำกำแฮงแนวนี้ แนวของดีอยู่นำข่อยมันคือกันกับอีแม่นั่นแล้ว ให้เจ้าลองเบิ่งแน่ ย้านแต่เจ้านั่นฮ้องหลงหม่องว่าหำไห้ บัดนี้ได้จะบ่อนมันค่า บัดจารย์ซาเล่าเฮ็ดค่ำมาแล้วนอนไกล หยังบ่หยังจารย์กะไห้เสียใจจนนอนบนนอ เสียดายเด้ เสียดายเด้ เสียดายกูบวชดน ฮู้ว่าดีจังซี่ สิหนีซ้ำ แม่นหำฮอนสิหนีซ้ำ แม่นหำฮอนอ่อนซ้อนเด้ จารย์ซาเอ้ย บวชอยู่หั้นติ อย่าสึกออกมาติ นอ แล้วบัดหานอนนำแล้วว่าเมียตายเด็ดขาด แทงเขาเลิกอุบาทว์หยังก็ตายละบัดนี้ เมียข่อยสิบ่ยัง จารย์ระวังย้านถืกข้อต้องอาญามีโทษ หนีไปนาแต่บ่แจ้ง แย่งเข้าดอกป่าไพร หาเลาะจอบอยู่ป่าไม้ ย้านตำรวจมาจับ ลี้จนตาวันลับ เหลื่อมเขาเนาดาว เห็นน้าสาวไปส่งข้าวเทิงเถียงนา จารย์เอิ้นใส่ ถามว่าเป็นจังใดน้าสาวเอ้ย เป็นจังใดเอื้อย เจ้ายังอยู่บ่ จารย์กะเว้าเล่าแถลง ทางน้าสาวกะเลยเว้าแจ้งแจ้ง แจ้งแจ้ง บอกว่าบ่เป็นหยังนา เห็นแต่มันหดสวนตั้งแต่ยามตอนเช้า เห็นกำลังฟัดข้าวอยู่ปลายซาน ตานเหล่าเก็บกากข้าวอยู่ลาลา สิตายแท้ว่าจังใด จารย์ก็ได้เซาเชื่อน้องเมียจ๋า ย้านอาญากฎหมายแม่นหาตายจารย์แจ้ง ตาวันแดงลงแล้ว สุริยาฟ้าอวย จารย์ขี่ควายเข้าบ้าน เทิงย้านหลุดบ่เซา ขี่ควายมาฮอดเล้าแปห่มบักขามหวาน ทั้งเมียจารย์ผัดเทิงหัวซื่นส้มเสียงเกียง ทาขมิ้นผิวเหลืองเหลือง เหลียวเบิ่งทรงใบหน้างามตาคือครบเครื่อง มึง จารย์เลยว่ามึงบ่ตายกะคางเหลือง แทงเขาเลิกกะดอ ตุนเจ้ากะสังยัง คำจังซี่ บุญสวงนางยังได้เว้า สาวหมอลำยังได้ว่า แนวบ่เคยกะบ่ฮู้ เป็นยาคูฮู้ตั้งแต่คองสวด ฮู้สิเฮ็ดเป็นนำบวช บ่ฮู้จักบ่อนเข้า โอ้ยผีเป่า แม่นสังเป็น โอ้ยผีเป่า แม่นงูลายจารย์ซาเอ้ย โอ้ย นอ